ชาว
อะไร
กททั้งหลาย อยู่กับดิฉันเอง ไปค่ะ ไปค่ะ go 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 go
ไม่ ไปได้ไหม น่าเบื่อ เพราะว่าเราอัดคลิปอันนี้ก่อนนะกันนะยังดีกว่าอีกอะ
อี
ไอเฟยอะ
อีเฟย เดี๋ยวเฟยเราก็จะอัดในวันหน้า
ใช่
วันพรุ่ง วันพรุ่งอ้าย Spirit Coin ขี้เกียจ มากแม่
ฉันกำลังช่วยทุกคนจากอันตรายเพราะเนื่องจากว่าฉันเป็นคนที่เก่งเรื่องการสร้าง
ขออนุญาตกระโดดแบบ professional เลยละกัน เคยเล่น tower แต่ตกนะ ตกอะไร ตก map
โอ้ my god
ขำกระไร
โอ้โห สร้างเป็นฐานทัพเลยอ่ะ รู้ไหมที่เราสร้างแล้วอ่ะคือรู้ไหมเพื่อนทำตามอ่ะ
มาแค่
เอ็งรู้ไหมเพื่อนคือทำตามเนี่ยทำตามแบบสร้างเป็นฐานทัพเลยอ่ะ
หาอะไรกันนะ เอาเป็นว่าต้องเร่งๆดีกว่าเนาะ
โอ้ฐานทัพไปในบ้านเร็ว
ขอโทษด้วยที่มิได้ทำ part 2ของ tower มานานมาก ขอโทษด้วย ขอกราบอภัย เอ้ย
LEO
บอกอีกแล้ว เฮ้ย เกือบตก ฟิวชั่นหอคอย เป็นคนที่เล่น obby ไม่ค่อยเก่ง ใช่ไหม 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 YouTube ใช่ไหมต้นน้ำ
มั้งแหละฉันไม่รู้
เอ้า เพิ่งรู้ เขาไม่ได้สร้างกระจกเรือ เกิดใหม่ เกิดใหม่
แม่เองจะเข้าเกมฉันสักทีเนี่ยเองเล่นอะไรอยู่
ตกอีกแล้ว
เองเล่นอะไรอยู่อ่ะฟีด
Tower นะคะ Tower
Tower of Joy ไม่ใช่ Tower of Hell ดีกว่าแล้วเกมเมื่อกี้
ไม่ ฉันไม่ชอบเล่น Tower of Hell
สรุปแกเล่นเกมอะไรเอ้าแล้วไม่ชอบเพื่อมันก็เป็นแค่เกม obby แน่นอนเลยว่าพวกนั้นมันมาไม่ได้เพราะว่าถ้าเราสร้าง
เรื่องนี้แม่จัดการเอง กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
นั่นแหละคุณย่าของลูกไม่ชอบแม่พุตาน แม่จะสู้กับพ่อของลูกเอง พ่อฤทธิ์จะมี
เอื้อตก
เลือกเองได้ แม่ไม่ยอม ถ้าคุณย่าบังคับลูก
อุ้ยใครจอยมาวะ
โอ้โห อันนี้คือสร้างแบบ
ออกเปล่าตาฟ้า
สร้างเอาไว้กันในตัวใหญ่นั่นเลยใช่ไหมรู้เลยสร้างเอาไว้กันในตัวใหญ่นั่นโดยเฉพาะ
เอื้อตกอีกแล้ว
คุณแม่จะสู้คุณย่าไหวหรือขอรับ
ตกบ่อยมาก ถ้าใครไม่ทนดูเร่งสปีดหรือไม่ก็ข้ามตอนนี้ไปก็ได้เพราะนี่คือตกบ่อยมาก
เล่นอะไรอยู่
ถ้าหากในชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัย
ฐานทัพข้างในบ้านเรา
มาตัวแม่อยู่ตรงนี้
กูกูดเยี่ยม
ถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอ ดีนะมีอุปกรณ์ช่วย
มืดแล้วมืดแล้ว
เอื้อ
เพื่อนเองสร้างรูทางออกได้เล็กมากเลย อุ้ยดวงที่กำลังจะตกเร็วเร็วเร็วกลับบ้านกลับบ้าน
เอื้อ
บางคน
ชานมไข่มุก สีฟ้างดงามอย่างกับบลูเบอร์รี่ก็ใช่ไงมันคือบลูเบอร์รี่หยุดดอร่า
ไม่เกมมันอ้วน
เฮ้ย เสียสมาธิ
อ่ะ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 มูฮ่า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 
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
ฐานทัพพวกเราโคตรดีเลยใช่ว่ามันเราจะรอดจากไอตัวบอสนั้นแล้วก็มาตรงนี้นี่แอบตรงนี้ได้
ตก จ้าใครตกตรงนี้ไม่ใช่ตกพื้น
เดี๋ยวไอ้เกฟมันก็มาแหละไอ้เกฟ
เอื้อ
โอเค BAN โอเคแบน
ด้ว
เอามาเลยแบนเลย
ย ตกอีกแล้วทำไม ชีวิตฉันมันทำกับฉันได้
เกฟมาแล้วมา ออกข้างนอกมาแล้ว
มาค่ะ หุยาหุยากระโดดกระโดด
เอ้ย
เด็กๆไปกินทางโน้นโน่น
โดด โดดสิแม่
ไว้ให้แล้วใช่ไหมแม่เพนเพคะ
ไม่รู้ครั้งนี้ criminal the very side วิพูดผิด
พ่อเพชร
Bombastic side eye criminal and bombastic side eye เฮ้ย จิมมี่ จิมมี่
พ่อพอเด็กด้วยพี่ชาย
อีจิมมี่ อ้าวอย่าพัก
หลานเป็นแม่งาน
กระเทยทั้งหลายจงโปรดฟังตรงนี้ให้ดี
โอ้ยโอ้ยเลือดลดเลือดลดจะตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเริ่มทำลายไม้แล้ว
เดินตัวแบบไม่แคร์
หากสมเด็จย่าขึ้นไปได้ เด็ดไหมพะยะค่ะ
เป็นภาระผู้อื่นเปล่าๆ มีงานอะไรบ้าง
ตกตรงนี้มากี่รอบแล้วเนี่ย 30 ล้านรอบแล้วมั้ง แอดมิน ถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัย ขี้เกียจโดดใหม่ reset ตัวไปว้าไปเลยจ้า ว้าไปเลยจู้ อุ๊ย มันโดนพอดีอะต้องเล่นใหม่อีกโอ้
มาหาอาก่อน
เออ เบอร์ ถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัยจะยอมไม่ตีนแตก
ได้หรือไม่คะ
ได้ อยากเรียนต่อยมวยหรือไม่ อาจะเรียกครูมาสอนให้
ไม่ค่ะเด็ดอาหลานอยากไปวัดมากกว่า
นาลีน
ค่อยๆเดิน
อยากไปวัดทำไม
ค่อยๆค่อยๆเอื้อเสียงหาย เป็นไงบ้างฮัลโหล
เยี่ยมไปเลยตอนนี้คือฉันแบบเลือดน้อยมากตอนนี้คือไอ้เก็บมัน
<laughs>
เรียกว่ามันทำลายแบบมันทำลายไม่ได้เลยบ้านพวกเราอะ
เดี๋ยวหมาหมู่เดี๋ยวหมาหมู่
ทีมเรามีแค่สองคนเองเพราะว่าไอ้ที่เหลือมันไปอยู่ตั้งไกลน่ะไอ้ที่เหลือมันกำลังกลับบ้าน
ใครอ่ะใคร
ไอ้ที่เหลือที่เป็นทีมเบคอนเราอะ
มันเล่นฟรีด้วยเหรอ
ใช่ที่เหลือที่เป็นทีมพวกเราเนี่ยทีมทั้งหมดเลยเพื่อนเราทั้งหมดเลย แต่ว่าบางคนก็ไม่ใช่เพื่อนพวกเรา
เปลี่ยนได้หรือไม่เจ้าคะ
อ๋อไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว
ใช่
ต้องรอด
ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น
แล้วเพื่อนอีกมัน
สูตรใหม่ที่เหนียวกว่าเดิมลงได้ถึง5ชั้นบนของหนังศีรษะ
อะไรอ่ะป้ายอะไรอ่ะ
มั่นใจ 100%
รอรอบบล็อกว้ายเกือบตกเสียว
กังวลเรื่องการติดเปื้อนในช่วงวันลด
ถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัย ค่ะมันแหลกๆอ่ะ
ตอนนี้คือ เพื่อนทุกคนในทีมของฉันคือแบบร่วมทีมกันมากเลย
แหลกๆ เอื้อ เลือดเลือด ตายอีกทีเดียว
เป็นไรคุณ
ตายกูตายกูตายกูตาย อุ้ยโหลด เอาตก เอาตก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  เออรอด เอ้ย ยะถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นใจ เออ ความจริงมันก็ reset ตัวเองได้นะแต่ขี้เกียจอะ ทุกคนตายบ่อยมาก เอื้อ จ้า
ไม่เชื่อครับหมอ เรารู้ว่าเธอต้องตายบ่อย
เอื้อ
ไม่เอื้อเลยแล้วจากนั้นเองก็จะไม่ได้พอเองเปิดคลิปไปเองก็จะไม่ได้ยินเสียงคลิปของตัวเอง
จริงดิ
ไม่รู้ แกจะบอกแล้วว่าจริงดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ฉันสร้างอีกด้านหนึ่งแล้ว
เฮ้ยตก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  ครัวคุณต๋อย
โอ้โหอะไรเนี่ย
ขี้เกียจอะ
เพื่อน ตอนนี้ก็คือบ้านของเราเรียกว่าโหดมาก
ซูเปอร์เฮาเอื้อ ไม่น่าเลย
รับแขกให้เราจริงๆคุณหมอไม่ต้องทำก็ได้นะคะคุณหมอเป็นแขก
ปิดทุกด้านปิดทุกด้านเลยโอ้โหข้างบนก็มี ข้างบนก็มี
มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
เราชอบเล่น first person มากกว่า
ฉันไม่ชอบเลยอะอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ย
ในเกม
แต่ชีวิตคนมันไม่ใช่ผักปลานะคะ
ฉันไม่สน ว่าแกจะแต่งหรือไม่แต่ง
บั๊ก บั๊กหรือค้างแน่นอนว่าค้าง
20:30 น.ดูทีวีกด
เดี๋ยวไปดูที่ช่องเดี๋ยวทิ้ง เดี๋ยวเขียนให้ถ้าใครอยากดูเฟยเต็มๆนะ เดี๋ยวเขียนช่องไว้ให้ช่องนี้คือ โอละหนอมาก ช่องก็คือช่องเพื่อนดิฉัน
ที่แรกก็คือมีหลายช่องด้วยกันสร้างอีเมล
เฮ้ยตก ตลอดเวลา
ไม่เอ็มรู้เปล่าว่าเรามีหลายช่องแล้วเราก็สร้างอีเมลมาหลายอีเมลมาก
ถูกต้อง
เรามีหลายช่องเพราะเราสามารถสร้างอีเมลใหม่ได้เรื่อยๆ
ไปดูคลิป The City ได้นะ
ดูแลผิวสวย
จึ๊บจึ๊บนี่คือฐานของพวกเรา
โอ้ลันเนาะไอแฟนเก่า
เพราะผิวคุณคือที่หนึ่ง
เมื่อกี้แบบตะโกนดังมากอะ
ไอ้ฟีอ้วน
มากแม่
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรา
เว้อ
โซทรีนวัน รองเท้านักเรียน
โอลันน้อยแฟนเก่า
ใส่แล้วป๊อป ที่เชิญเสด็จขุนหลวงมา
โชยมากแก
เพื่อนที่ช่อง
มหาดเล็กของพ่อเพชรย่าของมันคุณหญิงจำปามาขอให้ย่าทูลขุนหลวงว่าขอเมียให้มัน ขุนหลวงประทานให้นะลูก
จะขอพูดนะคือทีมของเบคอนเรียกว่าสร้างเป็นฐานทัพเลยอะเพื่อน
ต้องกระโดดได้
ทีมเราเล่นคล่อง
อัดมา12แล้วเนี่ย
ในว่า ผู้หญิงเป็นลูกสาวโกษาจีน แม่มันก็คุณหญิงผ่องใช่หรือไม่ มาเฝ้าย่าทีไรก็ขนข้าวของเครื่องใช้มาให้ ไอ้ย่าหรือไม่ได้อยากได้อยากดี
เฮ้ย
คนแก่จะเอาไปทำสิ่งไร
ก็ขอแค่นี้แหละ กว่าจะผ่าน ขอแค่นี้นะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย
ไม่อยากเจออะ